ถ่ายมาเลยนี่วงวงเรานี่ถ่ายเลย
เราดองยาได้นี่เนาะ
ถ่ายมาเลยวงเรา
บอกนะ
อ้าวอย่าเฮ็ดล่ะ
ไม่ยังอันนี้
ปูกับเราขายบ้างไหมล่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้หกโมงเช้าเนาะ เรากำลังสิไปใส่ก่อน ไปเอา
สิคือ
ไปเอาไปเอาสัตว์ป่า ไปเอาหนู ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองวิลาบุรี ไปเบิ่งนำกันเลยทุกคนเลย อันนี้บรรยากาศอยู่
เมืองวิละบุรี
เอาเอาเลย
กระปูแดง
อืม สามสิบห้า
กระปูแดง คือมีตัวเลิงนำกระปูแดงครับ
เออ เลย
หมดเลิกหมดแล้วตายบ่ตายแล้ว
อันนี้
ร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์นึง
กระปูอันนี้กันเนาะ กระปูแดงทั้งเบิดบ่นี่นะ
มาแต่บ้านเราหอดแต่เช้า
มาแต่บ้านน้องกงคุณหมอ มาแต่เช้าอ้อแต่ชีโม
บ้านบ้านหนองกุ้ง
อืม
ไปคุดเอาบ่กระปูหรือว่าไปจกเอา
เอาอันจกก็มันมันคกปากหยิบ
โอ้ <laughs> คุดเอาเนาะ
รู้ไหมเดี๋ยวไปซื้อ
หน่อไม้ยังหน่อไม้กระเสนเนาะ
รู้ไหมลาย
พวกเราจะสังเกตเห็นชาวบ้านเพิ่นได้หาบเครื่องหาบของไปขายบ่ว่าจะเป็นหมากเพชรหมากพายเห็ดหอนอิหยังต่างๆเนาะ กระปูกระแป้งหนูนี่อิหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เพิ่นหาบเข้าไปขายอยู่ตรงพุ่นแหละตัวเมืองวิลาบุรี บางคนก็สิย่างเอาบางคนก็ใช้รถไถในการเดินทางเข้าไปตัวเมือง ซึ่งมื้อนี้พวกเราได้ออกไปตั้งแต่หกโมงเช้านั่นเองเพื่อไปรับซื้อ อ่ากระปูแถวๆตามทางนี่แหละเนาะเห็น ผู้ใดเอามาขายพวกเราก็จะซื้อ เพราะว่ามันจะสดและใหม่กว่านั่นเอง
เขาให้
ระยะทางในการไปจะเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยสดงดงาม
สั้นเลยได้จะขึ้นไปกี่เลย ตอนนี้เราเห็นเป้าหมายแล้วครับ
ได้เพื่อขายโอ้กระเดียวเพื่อ <laughs> ได้เพลอขายอ่ะ ได้เท่าน้ำไม้อะไร เบิ่งดูเพลอนี่ เฮ้ย
อ้าวอย่าเฮ็ดล่ะเนี่ยนะ
ไม่ยังอันนี้
ปูกับเราขายบ้างไหมล่ะเอ็นนะ
เย่
เอ๊ะเอาเลยได้พวกพัด
เป็นเนี่ยมันจับเป็นแนวจะมันจับ
เอ๊ะเหลือเนี่ย
ไอ้โน่ไอ้โชใช้
โอ้หลายโตได้ฮอดและสาวโตเนาะ
จับงูโลก
ใส่ตุ้มยีนแม่นบ่
ฮะ
เอากระปูเนาบ่ใส่
โอ้ปูเน่าจะใช้ใช้
โอ้ หลาย
เอาตอนนี้ เอาจะส่ง
เด้ออาแม่บลา
หอยโป่ง
แปดเลย
อันนี้
เออไว้ไว้เจ็ด
หอยหอมหอยเก็ด โอ้อันนี้สานเองบ่นี่ กระตูกบ่นี่
โอ้ไว้
กระตูกหวายสีสีเรียบร้อย มานำบ่เอ้ยมาอีหยังอันนี้ มาจากก็มาพัก เออมาพักเก่งใส่ไก่แซ่บแล้วเนาะ อืมหน่อไม้ไหลปอโต แม่นบ่หน่อไม้ไหลเลยนี่เนาะ บ่โนแม่นบ่หน่อไม้ไหลบ่นี่
แม่แล้วมั้ง
ปอคือใหญ่แต่หน่อไม้ไหลอ่ะกับแขนนี่
บางใหญ่บางใหญ่ดู
โอ้บ่เคยเห็นหน่อไม้ไหลใหญ่สำนี้แต่คือ หนองปลาได้เนาะ อ๋อสวนมันต้นนะ
เจอของดีอีกแล้วท่านผู้ชมนี่อันนี้นี่เป็น ยีนนะนี่นะยีนแล้วก็มีหอยพร้อม
ยังอันนี้
โอ้ยไปคอดไปคอดอยู่เฮ้ย
ผมห้าสิบพัน
ยีนบ่อันนี้
แพงแท้ห้าสิบพันชื่อ
ได้ฮอดโลอยู่บ่
ปันเนขายวันชูนี่คือกันห้าสิบพันลูกอ่ะซื้อสุกี้นี่
ซื้อกินนี่พัดสองโลแสนกีบโอ้ยบ่ฮอดโล
มีฮอด
แม่นโลหลานเลยนี่เป็นทง
เทาะมึงดูเฮ้ยเทาะมึงดู
หอยยังหอยเกตอันนี้
เออฮะเกิด
<laughs>
เป็นทง
ไม่ยังจะอยู่รถนะหน่อไม้บ่นะ
ปูหมดปูมาเลยกับปูเขา
กระปูทั้งเบิด
โลป่า
โอ้มีแต่ผู้สาวเนาะไปขายหอยไปขายนี่เนาะ มีแต่คนงามๆ
เอาเป็นโลพี่ชูมาเป็นธงเห็น
เออเป็นทง
มั่งปื้
ไม่ได้เต็ดไม่ได้ชิงทุกยากทุกยากลูกเอ้ย
บ่ได้ทุกข์เด้
ผักเลย
ซุมเฮาแห้งทุกข์แล้วไปหาซื้อนี่ทุกข์แล้วนี่
มังหังเนี่ยกินข้าวจะไม่หังมากมันไม่ได้กินข้าวจะมาไม่ได้
เฮาหังเลยไข่
โอ้เฮาหังแล้วไข่กระปู
เออหางแล้วได้นี่ได้ขายกระปู
แม่น เบิ้งเฮาคนเฒ่านี่ก็ไป คือดี
ถ่ายมาเลยนี่วงวงเรานี่ถ่ายเลย
เราดองยาได้นี่เนาะ
ถ่ายมาเลย วง
บองนะนี่นะ เราบองยังอันนี้นะ
เออบองยาเออบองยาไอ้น้อย
นี่ติ๊กไม่ได้กินธรรมดานะ
แล้วก็ขับกันด้วย
เมื่อแต่ละบูนี่
บองตัวนี้บ่ได้รับบ่ได้นอนแล้ว
คาเฟ่คาเฟ่เบ้นี่ คันได้ทานกับป้านั้นก็ได้
ชื่อฮาเก็ตเลยฮาเก็ต
เบิ่งทุกคน มาเบิ่งอันนี้หินสามเส้านี่ หินสามเส้าขึ้นซื้อลือซาอยู่บ้านนาปะเคนเด้อทุกคน บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เคยมาจักเทื่อนะ อยู่โซนมัสลีเขา โอ้มาอึนะนี่ <laughs> มาอึเขา โซนมะเพชรอ๋อมะเพชรสลานอยู่นะ อันนี้แล้วเขาเอิ้นว่าหินสามเส้า ระวังเหยียบมาระเบิดได้ หินสามเส้าระเบิดนี่ เส้าอะไรนี่ ตุ้ม โซนมัสลีโซนมะเขือมะแขงแต่พืชตะพือนะมะอือมะหูมีหมดเลย มะเพชรมาพี่ซีสิพากินมะเพชร หิวข้าวแห้งแล้วนี่ กินสดๆได้เลยบ่ได้เป็นหยัง เผ็ด ประมาณนี้เนาะหินสามเส้า กลับบัดนี้พ่อตอนนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนขอบใจหลายๆทุกคนที่รับชมเอาเป็นว่า พบกันในคลิปหน้าขอขอบใจหลายๆลาไปก่อน
ละครั้งหนึ่งเฮาได้แนบเนาอยู่บ้านนา หมู่บ้านแห่งนี้มีอาชีพหลักคือเฮ็ดนา ตั้งอยู่ไกลเมืองบ่ทันรุ่งเรืองและพัฒนา ผู้คนส่วนหลายบ่ได้เรียนรู้เรื่องการค้า ยามเมื่อสายลมตองใบข้าวเขียวไหว